ภารกิจเยี่ยมบ้านนักเรียน
มากับผอวันแรกฝนตกพายุเข้า
นี่คือชีวิตของพวกเรา เงินเดือนอันน้อยนิด ครับ เยี่ยมบ้านนักเรียนนะนี่วะติ เออ โอ้
แบบวิวดีมาก
เยี่ยมบ้านนักเรียนท่ามกลางสายฝนโปรยปราย
แต่ถนนพอดีอยู่นะเนี่ย ไม่ได้แบบติด
พี่เอาเก๋งมาพี่ฮะ บ้านผมอยู่ไกลเด้อครับ เพิ่นเว้า อันไกลก็ไกลโลดว่ะ บ่ได้ย้าน ตะกี้ยังเจอได้ เออ สิไกลส่ำใดวะ เอาพากย์เองเลยไปแล้ว ตัวเบะพากย์ นี่คือ
ทำไมต้องไฟถ่ายโพ
เออ นี่คือถ่าย เขาเรียกว่าอะไรนะ มาเยี่ยมบ้านนักเรียนครั้งแรก